วะอย่างเงี้ย
คือแบบมันคุ้มกว่ากันเยอะอะถ้าจะเปิดปู่อะถ้าให้เทียบนะ ถูกปะ
อืม
อืม อยู่กับปู่กับยูรา
คุ้ม ถ้าตัวน้ำแข็งที่ต้องการพี่ไปทำน้องยุนอีกรอบก็ได้หรือไม่ก็ทำดิโอน่ายูก็ได้
อืม
สายกายภาพไม่ได้อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอะ
มา ลองเท่าที่มีก่อนแล้วกัน
ครับ
หนึ่ง ยังเงียบอยู่จะได้เปิดหาน้องหยางเฟยไปด้วย หรือซะว่า
อืม
ลอง โอ้โหเฉียวยังนิ่งอยู่เอาเฉียวเปิดแล้วยังนิ่งอยู่3แล้ว
คำ คำปุ๊บปั๊บปั๊บ <chuckles>
เอ้ย มาแล้วสีม่วงเป็น โน
อืม
โนเอล โน
<chuckles>
โนเอลอย่างนั้นเลยไม่เอา จะเอา ยังรู้สึกว่าใช้ลูกเรียกนี่น่าจะ ยัง
พี่เขียวจะแกล้งพี่วะเนี่ย
อยู่ เฉียวเรียกพ่อมาหน่อย เร็วเรียกคุณพ่อมา เรียกคุณพ่อมาแล้วเฉียว ยังโอ้7ลูกผ่านไป ที่มันต้องเอาใครมาอีกวะเดี๋ยว นะเอ๊ะแต่ว่าโนเอลดาวพี่ยังไม่ตันนี่หว่าวะ ดูดาว5วะ <laughs> อีกดาวเดียวโนเอลพี่C6แล้วกัน โอ้ไม่ได้ผลแบบนี้กูเอานักเดินทางมาเรียกกัน
เนาะ
นี่
โนเอลหนูนี่เต็มแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวพี่ยังไม่เต็มเลยแล้วก็อยากให้มันเต็มเลยนะ
เออ เออ C6ละ <chuckles>
อย่าให้มันเต็มเลยกูขอแค่นี้อย่าให้มันเต็มเลยได้โปรดเถอะ
ได้จากตู้ปู่เหมือนกันแหละเอาจริงๆ <chuckles>
ไม่อยากให้เต็มไปเลยโอ้ นะ10 โลจัดไปอีก อย่าหยุดยั้งอย่าหยุดยั้งขาดสติแล้วตอนนี้ ขาดแล้ว อ๋ออย่าง อันนี้ลูกที่8โอ้ย ลูกที่9โอ้ยมาไวๆหน่อยจะได้มีแรงอ๋อสีม่วง เป็นขออย่างเฟย อย่างเฟยมาแล้ว <laughs> เอาลูกที่10อ้า ว่าอย่างไรเฮ้ยม่วง2ทีติดแสดงว่าแบบนี้อะ
โนเอลเหรอ
เปล่า7ซอสเลนสเลชเชอร์เลนสเลชเชอร์
<chuckles>
มา10ลูกสักลูก สักครั้ง
น้องหยานเพียวหนูได้แค่ C1 เองอะ
นี่ โอ้ยพี่จะเปิดแบบมองหรือไม่มองเลยวะพี่จะเปิดแบบมองหรือไม่มองนี่เอิญพี่ตอนนี้พี่หลับตาอยู่เอิญว่าพี่ควรลืมตาไหมเอิญว่าพี่ควรลืมตาไหม
ฟังเสียงไหมลองฟังเสียงฟังเสียง
ฟังเสียงเหรอ
เออลองฟังเสียงลองฟัง
แล้วมันจะมีเสียงเหรอวะมันจะมีเสียงเหรอวะมันมีเสียงด้วยเหรอวะ
มันมีไม่ใช่เหรอ
ปิดตาแล้วกัน ปิดตาแล้วรสสัมผัสมันจะแรงขึ้นมันจะมีจิตสัมผัสแรงขึ้นหรือเปล่าไม่รู้
อืม
เฮ้ยมาว่ะ
ทองใช่ไหม
มาแต่ยังไง ขอสัก2ตัวขอสักสองโอ้โห
อืม
ขอสัก2ตัวอันนี้คือการันตีอย่างเฟยตัวนี้ ปูมาแล้วหนึ่งขออีกหนึ่ง
ยังไงการันตีหนึ่งอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ขออีกหนึ่ง แม่ถ้าส่วนใหญ่ถ้ามี4ดาวถ้า4ดาวมา2ตัวมันจะ ได้ว่ะC1 ปูC1
อ่า เห็นไหมพี่ได้เร็วกว่าหนูอีกหนูเปิดไป80กว่าลูกยังไม่ออกเลยเนี่ย
โอ้ย โอ้ยเอ้ยแต่เอาอีเทอร์มาเรียกว่ะน้องเอาอีเทอร์มาเรียก
อืมอืม
ใช่ป่ะ มาว่ะ เออ อีกเพียงก้าวเดียว <laughs> อีกเพียง
อีกเพียงก้าวเดียวที่วันนี้มีสิทธิ์หลุดเลยแล้วนะ
โอ้ยน่ากลัวอีกเพียงก้าวเดียวอีกเพียงก้าวเดียว อีเทอร์เขาได้ว่ะเพราะฉะนั้นเอาอีเทอร์ต่อกันตอนนี้มีเปิดอีก เท่าไหร่อ่ะไม่กี่ลูกมั้งโอ้ยมือสั่นเยี่ยมือสั่น เดี๋ยวซื้อก่อนซื้อให้หมดก่อนร้านค้า มีน้องให้เล่นแล้วว่ะ เดี๋ยวนะโอ้โห พี่ว่าคนว่าพี่ไปต่อดีไหมแต่ก็ต้องเสี่ยงเรื่องหลุด rate ไม่หลุด rate ถูกไหม
อืมใช่
คิดง่ายๆดีแค่หลุด rate ก็อาจจะมีโอกาสเปิดบูล่าต่อไงถูกไหม
อือฮึ
ถูกมาขนาดนี้ว่าอีกก้าวเดียวอ่ะอีกเพียงเอื้อมมืออ่ะ เอื้อมมือ ได้
A few moments later.
มาถึงเวลาที่ต้องเผชิญ อีกหนึ่งยกอ้าวอีเธอทำไมนั่งไม่ได้ อีเธอนะลูกนะ เรียกปู่เขามาอีกสักคนหนึ่งจะเป็น ที่รักยิ่ง ของแม่ มากๆเลยจ้ะนะลูกนะ พี่ไปแล้วนะเดี๋ยวนะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยไม่ได้นับด้วยว่ากี่ลูกแต่ไปเลยแล้วกันไปทีละ10เลยดีวะไปทีละ10เลยดีวะ มันจะเร็วไปไหม
โดนไปไหมด้วยนะอะไรเนี่ย
ขอทีลูกสัก5ลูกก่อนเลยทีลูก5ลูกอีห้าลูก ขอให้แม่หน่อยได้โปรด ยังไม่มาหนึ่ง มาเถอะห้าลูก ห้าลูก ยัง2โอ้โห 3
3 โลเหรอ
3 โลแล้ว3 โลแล้ว ไม่ใช่30นะ3 3 3 3ปกติ
อ๋อ สามลูกอ่ะ
4 4 ลูก ยังฟ้าอยู่โอ้โห5 ลูก อ๋อยังฟ้าอยู่อ่ะ โอ้ ขอร้องละขอร้องละ ขอร้องละ ขอร้องละ อ่ะ ว่ามา ไม่ให้ว่ะโอ้ โห
โอ้โหนี่คือ
โนเอลC9กับหยางเฟย
อืม
จะเป็นลมจะเป็นลม นี่ 3,000 ฉันยังไม่พออย่างนั้นเหรอ 3,000 ฉันยังไม่สามารถเรียกเขามาได้อย่างนั้นเหรอ กูทำยังไงดี กูควรทำยังไงดีเนี่ยกับสิ่งนี้เนี่ยเริ่มสับสนละ
3,000พี่เปิดไปกี่ลูกอะดูประวัติดิ
มันไม่ได้อัปเดตเลยเนี่ยดิมันไม่ได้อัปเดตทันทีไง
ดูสิ
ตายแหละไม่บอกแล้วคุณต้องไปอีกอ่ะคุณต้องหน้ามืดอีกใช่ไหมต้องหน้ามืดหน้ามืดทีเดียวให้จบไปเลย มันไม่ยังไม่ เฮ้ยมันรีแล้วนี่หว่าเอามันรีแล้วนี่หว่าเดี๋ยว มันอัปเดตแล้วเหรอโอเค เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 11 12 13 4 14เหรอ เอ๊ะไม่รีนี่หว่ายังไม่รีนี่หว่า14 14บวกอีก50 64แล้วตะกี้มีเศษอีกเกือบ60ลูกประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้นโอ้โห พี่ว่าพี่ต้องไปต่อแล้วว่ะ <laughs> ทำไมมันต้องขาดสติเบอร์นี้ด้วยวะเนี่ย
เออ
2 hours later.
พอ
ถ้าหลุดเลยคือพอแล้วอ่ะ
เพราะว่า ถามว่ามี C1 ล่ะมันเล่นยากมันก็ไม่ยาก
ใช่แต่ถ้าหลุดเลยคือไม่ไหวแล้ว
ถ้าความสะดวกสบายอ่ะ เออ เราต้องการ C2 ปู่มาเพื่อความสะดวกสบายเว้ยถ้ามันทำให้เราลำบากก็ไม่ต้องเอา
ใช่เอ้ยตะกี้หรือว่าที่เขาไม่มาเพราะว่ามันต้องมีปู่อยู่ในตี้ด้วยวะ ไม่ได้
ไม่ปะลองดู
ใช่ใช่ใช่ งอนเฉียวละเอาเฉียวออกแม่งงอนละแบบ เฉียวไม่ให้อ่ะเฉียวไม่ยอมมาให้อ่ะงอน
気晴らしになるな。
ให้โอกาสเฉียวต้องแบบ30ลูกแล้วเฉียวไม่ให้ก็ เอาเจ้าตัวมาเรียกเลยดิไหม <laughs> ไม่ใช่
ปู่จงอะนะ
เอาปู่จมมาเรียกปู่จม
หนูก็เอาปู่จงเรียกปู่จงตลอดนะ
เอาโอเคงั้นกูเอาอีเทอร์เนี่ยแหละ
ไม่เชิงหรอกหนูอยู่ตัวไหนหนูก็ฝึกกดไปเลยอะไม่ได้เปลี่ยนตัวหรอก
เย้โอ้ย โอ้ยเห็นเลขนี้ไหม
โอ้โห
พี่เห็นเลขนี้มา2 ครั้งติดแล้ว
เออ
โอ้ยเอาทีละ5 ก่อนเลยเอิญ
เป็นหมื่นแล้วนะเป็นหมื่นแล้วนะ
ใช่เป็นหมื่นแล้วมันไปเป็น2 16 16,000 อะ
เออ
16,000 <laughs> เอาทีละลูกก่อน
16,000 นี่มันต้องได้หนึ่งทองไม่ก็สองทองแล้วนะ16,000
ใช่ใช่เอาไหมเอาทีละลูกก่อนไหมเอิญว่าทีละลูกก่อนหรือว่า
ใช่
เอิญว่าไงนี่
ล่าต้องถามว่าล่าสุดพี่ออกทองหรือออกฟ้าออกม่วงหรือออกฟ้า
ออกฟ้า
เออ งั้นกด ให้ได้กดอันเดียวให้จนกว่าจะได้ม่วงก่อน
โอเคได้จัดไป ว่ามา อย่าง ไปอีก ไปอีกอีเธอ อีเธอ
เบ่งกล้ามเบ่ง
อีเธอลูกโซล่าทุกอย่างคงทุกอย่างชื่อจีนชื่ออังกฤษชื่อญี่ปุ่น ถ้าเกาหลีกูรู้กูพูดกูไม่รู้แต่กูไม่รู้เอ้ย มันเหนื่อยจังวะอันนี้กี่3ใช่ไหม3ลูกเนาะอันนี้3เนาะ
อืม
อันนี้4แล้วสัก5ลูกสัก5ลูก ออส โอ้โหยากจังมึงไม่มาเลยเหรอเนี่ย ยังอีกอย่างนั้นเหรอยังอีกอย่างนั้นเหรอ ดมยาดมแป๊บดมยาดมโอ้โหอ่ะม่วงมาแล้วกันม่วงพี่มาแล้วกัน
มาแล้วมาแล้ว ได้ข่าวว่าพี่เต็ม46แล้วไม่ใช่เหรอ
พี่มา C9 เหมือนกันเนี่ย
<laughs>
พี่มา C9 แล้วอ่ะเออ มีอะไรกูแลกหมดเอา ขาดสติแท้จริงให้มันรู้กันไปเลยดาบเดิมไม่ต้องแลกแล้ววันนี้ไม่ต้องแลกแม่งแล้วกูบอกเลย ไม่ต้องแล้วอันนี้10แล้วเนาะ
อืม
พี่จะ10แล้วนะพี่จะ10แล้วนะ
ได้
เขียนก่อนเขียนดิน ต้องเป็นหิน น้ำ
พี่ เออเห็น
ลม เฮ้ย
โมแร็ก
โมเล็ก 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 โมเล็กมายังไง คือยังไงโมเล็กโมเล็กนะโมเล็กนะ
<laughs>
กูขอโมเล็กนะ กูขอโมเล็ก กูขอโมเล็ก
ตื่นเต้นจังวะ
โมเล็ก
โมแร็ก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 มาโมแร็ก เวียนะ
กู ชนะ กูเป็นผู้ชนะ ในสงคราม 50% นี้ กู จะเป็นลม
เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าเป็นอย่างนี้เปิดให้หนูดูตั้งแต่แรกก็จบปะเนี่ย
เออว่ะ โอ้เก็บไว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 ้กูจะไม่แตะกับเลขนี้
หมีมันขายปะเนี่ย
ไม่แตะ
หมีมันขายแน่เลยวะ
มาแล้วว่ะ ไอ้เหี้ย
C2ไปแล้ว
จบกับปูแล้วจบแล้วจบแล้วไม่เหลือสักอย่างตังกูเนี่ยแหละ ทำได้แล้วครับจบแล้ว
หนูก็ต้องมาลุ้นว่าหนูจะหลุดเลทไหม
จบแล้ว ขอบคุณมากขอบคุณมากเอิญที่ตัดสินใจให้พี่ตะกี้พี่แบบไม่มีหัวอะไรเลยในหัว เชื่อคำเอิญมันดีอ่ะโอ้
<laughs> ดีใจด้วยครับ